เราลองมาดูภาพกลไกการใช้ชีวิตในแบบของเรากันดูนะครับ ว่าในแต่ละวันร่างกายเราจะเจออะไรบ้าง เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ ที่ผมเห็นมาจากในเว็บของต่างประเทศนะครับ ในขณะที่เรากำลังหลับนะครับ อวัยวะภายในก็ไม่ได้หลับไปด้วยนะครับ ปอดก็ยังคงทำงานนะครับ สมองเราก็จะสั่งให้เราหลับไปนะครับ ก็จะหลับไปพร้อมเรานั่นเองครับสมอง ปกตินะครับทันทีที่เราตื่นขึ้นด้วยการกระตุ้นนะครับ สมองก็จะหลั่งสารสื่อประสาทออกมานะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าวิ่งตรงไปยังอวัยวะต่างๆนะครับให้ทำงาน กระตุ้นกระเพาะให้หิวและเกิดความอยากกิน แล้วก็รับประทานอาหาร แต่หากเรารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากๆนะครับ หรือว่ามีไขมันสูงนะครับ ไขมันเหล่านี้นะครับก็จะไปเกาะอยู่ตรงอวัยวะสำคัญนะครับ เช่นหัวใจนะครับทำให้หัวใจทำงานหนักนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับในบางคนมีการสูบบุหรี่นะครับ บุหรี่ต่างๆนะครับ ก็จะปล่อยน้ำมันทานะครับ เข้าไปที่ปอด ปอดเราก็จะได้รับเหล่านี้ไปด้วย บางคนก็ทานอาหารที่แย่ไปเรื่อยๆ สูบบุหรี่หนักๆนะครับ จนสุดท้ายนะครับ น้ำหนักก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น หัวใจก็เริ่มทำงานหนักมากขึ้นครับ เพราะว่ามีไขมันมาอุดตันบริเวณหลอดเลือดนั่นเองครับ หลังจากที่ไขมันอุดตันหลอดเลือดปุ๊บนะครับ นั่นเลย หัวใจก็จะหยุดทำงานนั่นเองครับ ซึ่งล้วนเกิดจากการใช้ชีวิตที่ผิดๆนั่นเองครับ ทันทีที่หัวใจหยุดทำงานปุ๊บนะครับ ก็จะต้องมีการกู้ชีพเกิดขึ้นครับ ซึ่งโดยปกตินะครับ วิวัฒนาการทางการแพทย์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ระบบการกู้ชีพนะครับ โดยวิธีการต่างๆนะครับ เช่นการช็อตไฟฟ้านะครับ เพื่อกระตุ้นหัวใจนะครับ ให้หัวใจกลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับ คนไข้ส่วนใหญ่เลยนะครับ หลังจากที่ผ่านการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ กลับมาหายปุ๊บก็จะกลับมาใช้ชีวิตในแบบเดิมๆนะครับ ก็ยังสูบบุหรี่อย่างหนักทำให้ น้ำมันทานะครับ เข้าไปสะสมในปอดมลภาวะต่างๆนะครับทำให้เซลล์นะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปจำนวนมากนะครับทำให้เกิดภาวะปอดอักเสบนะครับ ออกซิเจนต่างๆที่ไปเลี้ยงปอดก็น้อยลงนะครับ ภาวะ ของเสียนะครับ รวมไปถึงไขมันต่างๆ ก็อุดตันหลายระบบจนกระทั่งสมองนะครับ ก็เกิดเส้นเลือดหัวใจแตกนะครับ แล้วก็สมองตายในที่สุดนะครับ ลุกลามมาถึงหัวใจก็จะหยุดทำงาน และเป็นเหตุให้คนไข้ต้องอยู่ในภาวะประคับประคองนั่นเองครับ และสุดท้ายก็อาจจะต้องเสียชีวิตลงในที่สุดครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้เราอาจจะเลือกรับประทานอาหารที่ดีหน่อยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพซึ่งทุกท่านรู้ตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ดื่มไม่สูบบุหรี่นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพได้ด้วยตัวเรา ถือว่าเป็นหมอคนแรกที่ดีที่สุดเลยครับ